สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ เช้านี้ภารกิจก็ มาชมสวน เกษตร ริมคลองเนาะ สวนพริก สวนพริกเราอยู่ริมคลอง ว่าจะ มาเก็บมะเขือครับ เก็บมะเขือเนาะ เดี๋ยวมันจะแก่ เก็บเอาไว้ ทำกับข้าวเนาะ นู่นอยู่ตรงนู้น เดี๋ยว จะพาชมต้นกล้าพริกก่อนครับ กล้าพริกขาวพริกพริกเหลืองเนาะ โอ้พริกพริกขาวพริกอะไรเนาะพริกพริกเขียว พริกขี้หนูเนี่ยครับ โตแล้ว มันจะได้ปลูกแล้วเนี่ย ต้นใหญ่แล้ว โอ้ใครมาถอนเนี่ย โอ้ ปลูกเป็นเม็ดอันนี้หนึ่งเม็ดครับเนี่ย หนึ่งลูก พริกหนึ่งลูก เนี่ย มีหลายเม็ดอยู่ครับเนี่ยเป็นกอใหญ่ๆเลย เนี่ย หนึ่งลูก หนึ่งลูก มีเมล็ด มีเมล็ด เยอะมากครับนี่ นี่เลยครับ มีเมล็ดเยอะมาก หนึ่งลูกหรือว่าหนึ่งเม็ดเนาะ มีเมล็ดหลายมาก นี่ บางชิ้นก็เกิดไม่หมดหรอกนี่เมล็ด นี่เริ่มจะโตแล้วครับ ได้กี่ใบแล้วเนี่ย โอ้ ได้หลายใบแล้วครับเนี่ย แต่ต้นยังไม่แข็งแรง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกใบ ว่าจะเอา เดี๋ยวให้โตกว่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะเอาไปปลูก ต้นกล้าพริก เดี๋ยวไปเก็บมะเขือก่อนครับ หมากถั่วแฮก็ ออกดอกแล้วครับเนี่ย แต่มีเพี้ย เพี้ยขึ้น นี่ มีเพี้ยขึ้น เพี้ยแป้งครับนี่ มันอยู่ในต้นมะละกอเนี่ยว่าจะตัดทิ้งเนี่ย อืมเพี้ย เราไม่ได้กำจัดเนาะ เราปลูกแบบธรรมชาติ อันนี้พริกด่างครับ ต้นพริกด่างเราปลูกใหม่เนาะ นี่ แถวเนี้ย ปลูกใหม่สองแถวเลยครับ เราปลูกสองแถว แล้วก็ต้นมะละกอเนี่ยต้นมะละกอ นี่ต้นพริก นี่ปลูกเป็นแถวเป็นแนวนี่กับมะละกอ ปักหลักไว้กับมะละกอละครับปลูกที่ถี่ไว้เนาะ เผื่อจะได้ ผล ปลูกไว้เพื่อ ความสนุกครับ เอาไว้กินเอง ปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับปลูกเล่นไปเนาะ เผื่อว่าจะกลับจะได้เก็บเกี่ยว ประสบการณ์ไปด้วย อยู่แบบพอเพียงครับเนี่ย ตะไคร้ก็มี อันนี้ก็ โหระพาครับเอาไว้ ลาบก้อย ไว้แกงก็ได้ ต้นกล้าพริกด่างก็หมดแล้วเหลือต้นมะละกอต้นหนึ่ง ปลูกเยอะครับเนี่ย พริกด่างเราปลูกปลูก ไว้อย่างนี้แหละครับ นี่พริกเขียว พริกขาวครับนี่ ที่ต้นกล้าที่เราเพาะไว้นั่นน่ะ เนี่ยสายพันธุ์นั่น สายพันธุ์ พริกขาว <coughs> เราเก็บกินไปเรื่อยครับเนี่ยต้นพริกเนี่ย รุ่น รุ่นแรกเนี่ย อันนี้ก็หลงเหลืออยู่ <laughs> มะเขือยาว อันเนี้ย มะเขือเทศ ออกสามลูกอันนี้เกิดเองครับเนี่ย ตอนนั้นเราปลูกแถวนี้แหละครับ ปลูกแล้วก็ ลูกมันหล่นลงมา มันเปื่อยเน่าแล้วก็ มันเกิดเองครับเนี่ย เนี่ย มะเขือขาว แข็งนะเนี่ย มะเขือขาวอ่ะแข็ง เอาไว้ไปต้มเนาะ มะเขือเปราะ อืมเขือเปราะ <coughs> อันนี้มะเขือพวงแล้วมั้งเนี่ย ดอกสวยมะเขือพวง ต้นพริกเราก็เก็บไปกินเรื่อยๆครับ นี่ สายพันธุ์พริกขาวนี่ ที่เราเพาะกล้าไว้ในกระถางนะครับ เพาะเป็นเม็ดเป็นลูกอย่างนี้เลย ในกระถาง เพาะเป็นลูกอย่างนี้ เวลามันเกิดขึ้นมาก็ออกมาเป็นกอเป็นกอเนาะ เนี่ย พริกขาว เราไม่ได้ทำคลิปมา สักวันสองวันแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเนาะ กลัว เอฟ ซี เขาเบื่อแล้วก็เลย ทำคลิปแบบนี้แหละครับ แบบบ้านๆเนาะ พริกเปื่อย เปื่อยอย่างนี้แหละครับ เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเนี่ย ธรรมชาติ ปุ๋ยเศษใบไม้ย่อยสลายแถวนี้แหละครับ ทำคลิปแบบบ้านๆนี่ใบร่วงใบด่าง ร่วงแล้วเนี่ย ใบเหลืองมันร่วง รดน้ำวันละครั้ง มะเขือ เนี่ย มะเขือขาวเนี่ย เนี่ยมันแข็งครับเนี่ยแข็ง เอาไปต้มเนาะต้มแล้วก็เอาไปตำเป็นซุปมะเขือเนาะ ป่นมะเขือ เก็บเลย ออกออกลูกใหม่ แก่แล้วไง ลูกดกมากเนี่ย ผักเสี้ยนก็เกิดอยู่ครับนี่ผักเสี้ยน เกิดอยู่เกิดหลายต้นอยู่นะ ในช่องว่างนะเกิดหลายต้นอยู่ครับ ผักเสี้ยน เราหว่านไว้นี่ อันนี้แก่แล้วเนี่ยต้นแก่แล้วผักเสี้ยน เนี่ยเขือ ต้นมันโยกเยกแล้ว ออกลูก เก็บไปเลย กินไม่ได้ก็มันกินให้ได้ต้มให้มันเปื่อยนะต้ม อันนี้ก็ต้นอ่อนเลย เนี่ยต้นมันเอียง หนัก หนักลูก เหมือนกับไข่เป็ดเลยเนี่ย แต่ลูกมันเล็ก ต้นนี้ไม่มีลูกเก็บก่อนแล้ว โอ้เพียแป้งระบาดแล้วต้นเนี้ย เนี่ย ระบาดแล้วต้นเนี้ย ไม่มีอะไรป้องกัน ธรรมชาติ เดี๋ยวรดน้ำเฉยๆ ไหนได้กินก็ได้ นี่แก่แล้ว ลูกแก่ก็เหลือง มะเขือขาวเนี่ย มะเขือเปราะ ขาว นี่เวลาลูก สีเหลืองครับเนี่ย เวลาแก่แล้วสุกแล้วก็สีเหลือง เก็บให้หมด เราปลูกไว้กินเอง ต้นมะนาวนี่ก็ไม่ออกลูกเลย แก่แล้ว แต่ได้กินหลายรอบแล้วครับเนี่ยแต่ช่วงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็เลย ไม่มีลูก ส่วนฝั่งนี้ก็ปลูก ปลูกฝั่งนี้ก็มีต้นพริกต้นมะเขือด้วยครับ ออกลูกเหมือนกัน เราเพิ่งได้หญ้าพรวนดิน เกะแล้วมันเนี่ยยังเนาะ เอาเอาเอาปิดท่าเดี๋ยวหัก อืม เก็บผิดท่าเดี๋ยวหักกิ่ง อืม ต้นละสองลูกสามลูก นี่ก็ลูกลูกเล็ก สี่ลูกอ๋อนี่เก็บได้ เอาไว้สอง ส่วนนี้ก็มีสองลูก แก่แล้วนี่ เหลืองแล้วจะเหลืองแล้ว นู่นหักต้นแล้ว ดังแกลกเลย ผิดท่า อืมเก็บยังไงดึงเอายังไงแหละ นี่ เนี่ยเราได้หญ้า พรวน ยกล่อง มาพูนดินเนาะ ได้หญ้าพูนดิน นี่ ขอให้ได้ทำ สิ่งที่เราใช้ เรากิน ก็มีความสุขแล้วเนี่ยแบบนี้แหละ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆอันนี้ สุกแล้วเหลืองแล้ว แต่เราถ่ายคลิปก็ มือสั่นไปด้วยเนาะ <laughs> เราไม่มีการสั่นเราก็ถ่ายแบบนี้แหละ อย่าง ว่าจะเอาฟางมาคลุมดินนะ คลุมความชื้นไว้ นี่หนึ่งต้นต้นละลูกก็ยังดี รดน้ำออกกำลังกายทุกวันทุกวัน อันนี้เพียวแป้งระบาดก็โน่นตายหมด นะต้นพริก แถวนี้ก็ต้นพริกเดี๋ยวจะเอาต้นกล้าพริกนั่นแหละครับ เอามาซ่อมแซมปลูกแถวนี้อีก นะแถวนี้อีกครับ ก็ได้เยอะอยู่ครับนี่ นี่ เหมือนกับไข่เป็ดเลยเนาะ <laughs> เออมะเขือมะเขือเด้อ เอฟ ซี ทุกคน ใครชอบมะเขือซุปมะเขือก็นี่มาเอาได้ครับนี่ แซ่บๆครับ มะเขือ ปลูกผักกินเอง แบบง่ายๆแบบบ้านๆ ปลูกผักกินเองครับ เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีครับ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆในสวนผัก ครัว ตื่นเช้ามาก็ประมาณนี้แหละครับ บางครั้งเราก็ทำคลิปห่างไว้หน่อยเนาะ ห่างๆหน่อย ใส่มองดักตะข่ายเราไม่ได้ไปเนาะ ดักหนูก็ไม่ได้ไป ถ้าจะไปก็ลงทุนเนาะ น้ำมันรถโมมีน้ำมัน <laughs>